จะกินหัวน้องภพแล้ว ไดโนเสาร์จะกินหัวน้องภพแล้วตัวเนี้ยเนี่ย โอ้ยนี่มันห่วงไข่มากเลยนะดูสิมันตื่นหรือยังเนี่ยว้าย งาม ไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลก โอ้ไอ้นกตัวนี้นี่โอ้มันมีบินอยู่ข้างบนด้วย นกไดโนเสาร์ ดูดิหัวมันอะ ตัวนี้เหมือนอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนแบบมันมีปีกมีขนน่ะ ออสโตรแรปเตอร์อุ้ยมีขนด้วย เหมือนมันมีแม่มือมันเหมือนปีกอ่ะนี่ตัวนี้น่ารักดิ หัวมันเหม่งเหม่ง <laughs> อ้าวอันนี้มันคล้ายๆนกกระจอกอะไรนกกระจอกเทศอะไรเลยเนี่ยดูสิดูสิ มันพันธุ์ไดโนเสาร์พันธุ์นกกระจอกเทศเนี่ย อันนี้มันชื่อว่าวอรอมเบไททัน นี่ตัวนี้โอ้ส่วนตัวนี้ชื่อว่าแอสเทมิโนซูคัสยายรถมาตอนนี้นะคะนี่เรามาพักร้อนกันในห้องนี่ก่อนที่จะขึ้น นี่เราจะเดินขึ้นสะพานลอยฟ้ากันนะคะนี่ในห้องพักร้อนนี่นะด้านข้างเรานี่เป็นสวนหินนะคะข้างนอกนะ โอ้นี่เห็นไหมคะหินเต็มเลย เขาจัดสวนหินไว้เนี่ยนี่อยู่ด้านข้างเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นสะพานลอยฟ้ากัน แล้วก็จะไปผจญภัยที่หุบเขาไดโนเสาร์กันนะคะ อ้าวตอนนี้ขึ้นมาชั้น2ที่จะไปหุบเขาไดโนเสาร์กันมาแวะโอ้เห็นรถเห็นรถว้าว อันนั้นนั่นนั่นชอบจังเลย แหมเห็นรถนะอยากจะนั่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยคนขับอยู่ไหนคนขับอยู่ไหน เอ้า เหวี่ยงมันเลยเอาหนูขับมันเลยขับมันเลยโอ้โห นี่นะคะข้างบนนะชั้น2ทางที่จะไปหุบเขาไดโนเสาร์ข้างบนนี้เป็นร้านขนมปังนะคะร้านเบเกอรี่นี่ค่ะแบบว่านั่งทานอะไรเย็นๆมีแอร์ แล้วก็นี่มีเครื่องเล่นของเด็กด้วย <laughs> พบชอบเลย รถขับรถอ้อยรถตำรวจด้วยนี่นะ police car รถตำรวจโอ้มาขี่ไดโนเสาร์กันเถอะนี่ มีโซนเล่นของเด็กเล่นด้วยนะโอ้รถขับ <laughs> ไดโนเสาร์ โอ้โหนี่เยอะแยะเลยแล้วก็มีตุ๊กตาให้เล่นด้วยเด็กๆชอบจัง นี่เรามาเดินกันข้างบนแล้วนะ
ไป โอ้โหน้องภพลอยฟ้าแล้ว
<laughs> หลังจะเดาะเพราะว่ายกไอ้ถุงนี่ด้วยเนี่ย หลายถุงเลย
นั่งดีๆสิ
ไปแล้วน้องภพขึ้นมาลอยบนฟ้าแล้วนี่อันนี้เป็นทางเดินข้างบนนะคะ ทางเดินลอยฟ้า เรากำลังเดินตามป้ายที่เขาบอกว่าไปหุบเขาไดโนเสาร์กัน ข้างล่างนี้ยังไม่สะใจจะต้องมีอีกหรือเปล่า นี่กำลังเดินไปบนสะพานลอยฟ้านะคะ นี่ข้างบนนี้นะ มองไปข้างล่างดูเห็นทั่วเลยนะเนี่ย ไดโนเสาร์แบบว่าหลากหลายสายพันธุ์เต็มไปหมดเลย
กลัวไหมกลัวไหม
อันนี้เรามาเดินข้างบนนะ แล้วทีนี้ <laughs> รถเข็นน้องภพนะ โอ้โห เราต้องอุ้มน้องภพพร้อมรถเข็นไปด้วยนะ นี่เดินข้างล่างเอาสะดวกกว่า นี่หุบเขาไดโนเสาร์อยู่ทางนู้นนี่เอง เดี๋ยวเราจะเดินแล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างกัน อันนี้อยู่ข้างบนนะบนยอดไม้เลยนะ สะพานลอยฟ้า อยากเดินบนฟ้าดูบ้างใช่ไหม <laughs> โอ้เดี๋ยวจะเจอทางลง หุบเขาไดโนเสาร์ไปทางนู้นหูแล้วบันไดมันทำไมเยอะจังอะ สวนฝรั่งเศส โอ้นี่ไปไม่ได้ข้างนี้เขาปิดอะต้องไปทางนู้น โอ้นี่มุมบนนะ เห็นไดโนเสาร์เยอะแยะเลยอุ้ยนี่ข้างล่างเราเอ้ยมีปากไดโนเสาร์โผล่มาตรงนี้ด้วย
โอ้ปีกมันนู่นนะปีก
โอ้ โหแล้วนี่ปีกแล้วนี่ปีก
โอ้ตรงเรื่อง
ตัวมันจะขนาดไหนล่ะทีเนี้ย สูงขนาดนี้เลยนะเนี่ย
หรือว่ามันแบกสะพานอ้ยู่
โอ เออสงสัยมันแบกสะพานเราอยู่แน่ๆเลยเนี่ย เราอยู่ข้างบนมันอะ โอ้เยอะแยะเลยข้างล่างอะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน นี่โหตรงนี้เขาบอกว่ามันเป็นหุบเขาไดโนเสาร์โอ้ดูสิดูสิเห็นไหม เห็นไดโนเสาร์หลากหลายดูสีฟ้าตรงนู้นด้วย
โอ้มันจะแตกตื่นกันไหมอะ
แตกตื่นอะไร
ไดโนเสาร์
โอ้เหรอ
เออ
ไหน โอ้ยไดโนเสาร์เต็มเลย นี่เราเข้ามาในดงไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย ต้นไม้โบราณนะเนี่ย โอ้ป่าดึกดำบรรพ์ นี่เราเดินมาทะลุถึงหุบเขาไดโนเสาร์แล้วนะเนี่ยดูสิ โอ้โห ตอนนี้เรากำลังมาผจญภัยในหุบเขาไดโนเสาร์ดงไดโนเสาร์โอ้ย ไดโนเสาร์ลายล้อมรอบเราเลยว้าย ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะ โอ้ย แล้วไดโนเสาร์มันจะไล่ล่าเราไหมเนี่ย อุ้ยตัวนี้คาโนทอรัสโว้ดูตัวข้างหน้าเรา ใหญ่มาก อุ้ยมันเหยียบไข่โอ้ไม่ใช่เหยียบไข่มันฟักไข่อยู่ ว้ายว้ายตัวนี้นี่ จะกินหัวน้องภพแล้ว ไดโนเสาร์จะกินหัวน้องภพแล้วตัวนี้เนี่ย อุ้ยนี่มันห่วงไข่มากเลยนะดูสิมันอ้าปากดุเรา ว้าว โอ้ยมันกำลังฟักออกมาอีกตัวนึงเลยเนี่ย จะกินน้องภพไหมอ่ะว้ายว้าย มันไม่กัดน้องภพโอ้โหดูฟันมันสิว้าวดูสิคะใหญ่มาก ว้ายข้างนี้ตัวใหญ่มากเลยนู่นตรงนี้เป็นหุบเขาไดโนเสาร์นี่ใหญ่โตเลยเนี่ย นี่นะคะน้องๆนี่หุบเขาตรงนี้นี่มีแต่ไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลยหุบเขา100 ล้านปี โอ้ยอยู่ในดงเลยโอ้ยดูสิหุบเขา อันนี้เนี่ยตัวไดโนเสาร์ใหญ่ว่ะใหญ่มาก สูงมากอุ้ยตัวนี้มันอ้าปากจะกินเราเนี่ย น้องภพตัวกระจิ๊ดเดียวเองน้องภพจะโดนไดโนเสาร์เหยียบไหมเนี่ยว้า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 ฮ่าอ้ำ กินไดโนเสาร์ก่อนเลยอ้ำโอ้ร้อนร้อนร้อนตัวมันเป็นปูนลูกมันก็ร้อน มันจะงับมือหนูไหมย่า เอ้า โอ้นี่เรากำลังแอบเข้ามาในดงไดโนเสาร์นะคะน้องภพ เราต้องค่อยๆเดินไปนะไดโนเสาร์มันยังหลับอยู่นะ มันยังหลับอยู่ ไดโนเสาร์ยังหลับอยู่เราต้องรีบค่อยๆค่อยๆอย่าเสียงดังนะอย่าเสียงดังนะ เดี๋ยวมันตื่นมันวิ่งไล่ล่าเราเลย โอ้ยโอ้ยเยอะแยะเลย อันนี้พวกแรปเตอร์ว้าย มันตื่นหรือยังเนี่ยว้าย จะอ้าปากกินเราแล้วเนี่ย โอ้ยดูข้างนี้ดูข้างนี้นี่แองคิโลซอรัสโอ้ดูตัวข้างบนสูงๆนู่นอยู่บนหน้าผานู่น โอ้เอ็ดมอนโตซอรัสโอ้เยอะแยะเลย ว้าว นี่ไดโนเสาร์นี่ตรงนี้เป็นดงเลยนะเนี่ยมันอยู่บนหน้าผาเนี่ยมันจ้องจะกินเราแล้วเนี่ย ดูดิ มันจ้องอยู่บนหน้าผาเนี่ยจะกินเราเนี่ย โอ้นี่ตัวนี้นี่งาม <laughs> อันนี้ก็เหมือนกิ้งก่าเลย นี่ที่สวนนงนุชนะคะเนี่ยไดโนเสาร์เนี่ยเต็มเลย <laughs> ตัวนี้ไดเมโทรดอน น่ารักโอ้ยนี่อันนี้กิ้งก่านี่นะ กิ้งก่า กิ้งก่ามัน มีแผน กิ้งก่าเขาเรียกมีอะไรนะเนี่ยมีแผงคอ ว้าวอันนี้ตัวกระปิ้วกระปิ้วสปิวสปิว ว้ายตัวกันน้อยน้อยนึง <laughs> ตัวน้อยเดียวเองอะ น่ารักจังเลยตัวน้อยน้อยเนี่ยว้าวว้าวว้าวเสาเสาเสาน้อยอันนี้ตัวกระปิ้วซิว <laughs> โอ้โปรโตเซราทอปอ๋อไอพวกเซราทอปเนี่ย ตระกูลเซราทอปเนี่ยนะร่างมันจะมีหางหนามอะไรงี้เปล่าหลังเป็นหนามอู้ ข้างหน้าเราตัวใหญ่มากๆเลย โอ้ยนี่ด้านข้างนะ โหยอะไรเนี่ยเต็มไปหมดน่ะ เคลตาจันเพีย <laughs> สารพัดชื่อ ชื่อเยอะแยะเลยเว้ยหัวหงอนหัวหงอน ข้างหลังอ่ะหัวหงอน คล้ายๆคล้ายๆไก่งวงอะไรสักอย่างอ่ะ นี่โอ้เยอะแยะเลยเฮ้ยฟักออกจากไข่อีกเยอะเลยอ่ะ นี่กำลังฟักไข่ออกมาเลย นู่นสเตโกซอรัส ว้าวน้องภพเป็นไง น้องภพเป็นไงโหยนี่ดงไดโนเสาร์เลยนะเนี่ย นี่มีหงอนโอ้ยนี่อุ้ยอ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ่ะใหญ่ใหญ่ใหญ่ จังหายเฮ้เย่ อ่ะเย่เย่อ่ะเย่เย่เย่อ่ะเย่เย่เย่ โอ้โหนี่ทางนี้นี่ โอ้โห นู่นตัวนู้นเขาบอกว่าไดโนเสาร์ยาวคอยาวที่สุดในโลก นู่นตรงนู้นเลยคอยาวที่สุดในโลก โอ้โห ใหญ่มาก ดูจิ ตัวนี้ตัวใหญ่มากอ่ะน้องๆดูสิครับใหญ่ดูเทียบกับตัวน้องภพนี่เท่าขี้มัน <laughs> เท่าก้อนขี้โอ้นี่ตัวใหญ่มากเลยนะโอ้คอยาวเฟ้ยเลย สูงไปถึงก้อนเมฆนู่น ใหญ่มากเลย นี่หูสวยอ่ะสวยอ่ะ โอ้ยเขาทำใหญ่จังอ่ะนี่ไงน้องๆเมื่อกี้ที่เราไปผจญภัยกันมาหุบเขาไดโนเสาร์ยาวๆๆๆๆอยู่ข้างหลังนี่ เต็มไปหมดเลย นี่ไงนี่ไง โอ้ ไดโนเสาร์จ้อง จะกินเราเนี่ยมันกำลังจะโดดลงจากหน้าผาเนี่ยมาหาเราเนี่ย โอ้โห ข้างหน้าเราคือไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในโลกนะครับ ไอ้นี่ก็เหมือนไอ้เข้เลยนะ ตัวใหญ่มากอะตัวยาว ดูปากมันอ่ะ เว้ยยาว ยาวจริงๆเลย นู่นมีอีกมีอีกมีอีกหนุนยาวไปถึงตรงนู้นนู่นไดโนเสาร์เยอะจริงๆอ่ะโอ้จะถ่ายไม่หมดนี่เยอะมาก นี่ตัวนี้อ่านว่าเซสโมซอรัสโอ้โหดูเย้โอ้โหตอนนี้น้องภพขี่ไดโนเสาร์อยู่ในหุบเขาไดโนเสาร์นะครับว้าว อุ้ยไดโนเสาร์ตอนตัวนี้มันเชื่องแล้ว เนาะเล่นกับมันมากๆมันเชื่องแล้วตอนนี้เห็นไหมเห็นไหมรูปมันได้เลยเดี๋ยวมันจะวิ่งแล้วนะมันจะพาน้องภพวิ่งแล้วนะ
เอาเร็วน้องภพทำให้มันวิ่งสิ
เออเอาเท้าตบมัน
ทำให้มันวิ่งสิ เป่าสิเป่า
เอาเป่า <laughs> เอาเท้าตบมันวิ่งตุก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 โอ้โห โอ้นี่ชื่อว่าเซสโมซอรัสโอ้โหนี่น้องภพ
ไม่ใช่เป่ากบนะลูก
น้องภพทำ <laughs> น้องภพทำให้มันเชื่องได้แล้วนะนี่ตอนนี้นะน้องภพกำลังจะขี่ไดโนเสาร์พาเราไปเที่ยวกันหมดแล้วเนี่ย เย่เย่เย่ไปไปน้องภพบอกไปไปวิ่ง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 ไปเลยไปเลยวิ่งวิ่งเย่